เรื่องแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ
สนับสนุนโดย True Move H 4G Plus King Power เข้าใจนักเดินทาง SCB Prime เอกสิทธิ์ชีวิตระดับ Prime ที่สะท้อนความสำเร็จเฉพาะบุคคลระดับคุณ
คุณผู้ชมครับช่วงนี้นะฮะผมบอกเลยว่าไม่อยากให้พลาดจริงๆเพราะว่าสิ่งที่อยู่ต่อหน้าผมเนี่ยนะครับจะสร้างปรากฏการณ์ให้กับคุณผู้ชมเผลอๆนะฮะสร้างรายได้คุณผู้ชมด้วยนะเพราะฉะนั้นตั้งใจดูให้ดีครับก่อนที่จะไปชมว่าคืออะไรนั้นผมมอบให้ก่อนเลย1เพลง Music โอเค yeah yeah I have a time I have a มะม่วง มะม่วงถ่าน I have a ถ่าน I have a ส้ม ส้มถ่านโอ้ยนี่ไม่ได้ติงตองนี่เรื่องจริงคุณผู้ชมรู้เปล่า มะม่วงเนี่ย ผมเปลี่ยนให้เป็นถ่านได้ ส้มเนี่ย ผมเปลี่ยนให้เป็นถ่านได้ที่สำคัญสร้างรายได้ให้คุณผู้ชมได้ด้วยนะอย่ารอช้าไปพวกเราไปหาเงินใช้กันดีกว่าไปโลดกับช่วงนี้ครับเรื่องนี้ต้องแชร์ รวย ไปเลย
คุณผู้ชมครับถ่านที่ว่านั่นเขาเรียกกันว่าถ่านผลไม้ครับโดยชาวบ้านของจังหวัดสมุทรสงครามเขาคิดค้นมาได้จากผลไม้ที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ครับแต่ทำไมต้องเอามาทำเป็นถ่านกันล่ะเนี่ยเราไปฟังคำตอบพร้อมๆกันดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมจ้าโอค่ะ วันนี้นะคะจ้าโอพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่จังหวัดสมุทรสงครามนั่นเอง ซึ่งเราจะพาคุณผู้ชมค่ะมาดูทานผลไม้ ว่ามันมีจริงเหรอ ทำได้จริงหรือเปล่า แล้วเอาผลไม้อะไรยังไงมาทำนั่นน่ะสิคะคุณผู้ชมงงเหมือนกันก่อนอื่น ตอนนี้เราต้องไปตามหาพี่หมึกค่ะ เจ้าของถ่านผลไม้ไปตามกันเลยค่ะ
และที่นี่ล่ะครับที่สายข่าวของเรารายงานมาว่ามีพี่หมึกสุดยอดขุนพลคนเอาถ่านผู้ผลิตคิดค้นถ่านผลไม้ขึ้นมาแต่เอ๊ะเขาอยู่ไหนนะ เอานั่นไงเหมือนน้องจ๊ะโอจะเจอพี่หมึกกันแล้วนะครับตามน้องจ๊ะโอไปสอบถามความเป็นมาของเจ้าถ่านผลไม้กันดีกว่า
พี่หมึกสวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องจ๊ะโอ
<laughs> กำลังแบบว่าทำโน่นทำนี่กันอยู่เลยนะคะ ขออนุญาต
เตรียม
มาคุยกันก่อน
ได้ได้
ได้เลย พี่หมึกคะคำถามแรกเลยค่ะ อยากจะรู้มากว่า ผลไม้มันเอามาทำถ่านได้จริงๆเหรอคะ
คุณเชื่อไหมล่ะ
เชื่อกันไหมครับคุณผู้ชม
มันก็แบบว่าเอ๊ะดูแบบมันจะเป็นไปได้เหรอเพราะเรารู้สึกว่าถ่านใช่ไหมคะพี่หมึกมันก็จะเป็นแบบดำๆผงๆ
ไม้ เลอะ
ที่แบบเลอะเลอะไม่อยากจับกลัวมือดำ
อันนี้ลูกอะไรเนี่ย
ทุเรียนค่ะทุเรียน
ทุเรียนเนี่ยตัวเนี้ย สามารถเอามาเผาเป็นถ่าน มันก็จะกลายเป็นถ่านทุเรียน
เฮ้ออะไรนะครับจริงเหรอครับเนี่ย
ลูกมันเข้าไปอย่างนี้เดี๋ยวมันก็ออกมาไงเพียงแต่ว่ามันจะกลายเป็นสีดำ
อ๋อคือมันจะเป็นทรงนี้ด้วยพอเวลาทำถ่านออกมาแล้วจริงเหรอคะเนี่ย
เดี๋ยวลองดูสิ
ตายแล้วแล้วอย่างนี้นี่
พิสูจน์ได้
ผลไม้อะไรที่เอามาทำได้บ้างคะ
ผลไม้แทบทุกชนิดทำได้หมดยกเว้นอะไรที่มันมีน้ำเยอะๆอย่างเช่นแตงโมอย่างเงี้ยก็ไม่เหมาะที่จะมาทำ
เอาแตงโมไม่ได้เพราะเผาปุ๊บอาจจะเป็นน้ำ
คือทำได้แต่ว่ามันไม่เหมาะคือเมื่อมาเผาแล้วมันจะยุบตัวลงจากลูกใหญ่ๆก็เหลือลูกนิดเดียว
อ๋อ
มันไม่สวยด้วยมันไม่สวย
พี่หมึกคะแล้วอย่างนี้เนี่ย จุดเริ่มต้นของการนำผลไม้มาทำถ่านมันแบบว่าเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
มายังไง ที่เนี่ยมันเป็นพื้นที่เกษตรส้มโอมะพร้าวมะนาวมะกรูดอะไรเนี่ยเยอะแยะลองหัดเอามาเผาดูจากเผาฟืนเป็นแล้วก็เลยหัดเอาผลไม้ลูกแรกก็คือส้มโอมาเผาดู
อืม
เอามาสวยจากนั้นก็พัฒนาเรื่อยมาลองไอ้นั่นไอ้นี่ไอ้นู่นลองเรียนรู้ด้วยตัวเองเรื่อยมา
ค่ะ
แล้วทำได้ทุกตัว
อืม
แม้แต่กระทั่งดอกไม้ก็ทำได้ดอกกุหลาบทำได้
ดอกกุหลาบโอ้โหทำได้ยังไงครับเนี่ยผมว่าน้องจ๊ะโอก็คิดเหมือนผมดูจากหน้าน้องของเขาตอนนี้สิครับ <laughs>
แล้วอย่างนี้นี่ผลไม้ที่เราเอามาทำนี่มันยังทานได้อยู่ไหมคะพี่หมึก
ส่วนใหญ่จะเอาที่ไม่ทานแล้วนะที่ทานไม่ได้ที่ไม่ทานแล้วเนี่ยเอามาทำที่ทานได้ก็ทานไปไม่เน่าเน่าก็ไม่เอาแล้วก็เน่าไม่เอา
อืม พวกอาจจะเน่าเสีย อ๋อเน่าก็ไม่เอา
เน่าไม่เอา เน่าใช้ไม่ได้สุกใช้ไม่ได้ ต้องดิบๆสดๆ
ดิบๆสดๆแต่ว่าไม่ใช้ไม่ทานแล้ว
ไม่ทานไม่ได้นะทานไม่ได้เอามาได้หมดอะไรที่ทานไม่ได้ยกตัวอย่างส้มโอนะ
อ๋อ ค่ะ
ส้มโออย่างนี้ถ้าตามสวนเขาก็เรียกส้มเบามันจะไม่มีเนื้อ
อ่ะขอสัมผัส
นะคะ กินไม่ได้ขายไม่ได้
อุ้ยเบามาก
มันไม่มีเนื้อกินไม่ได้ไม่ได้เมื่อเผาแล้วก็จะกลายเป็นถ่านผลไม้ขายได้
ตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมเราก็พร้อมที่จะไปเผากันแล้วแต่ว่าก่อนจะไปเผาค่ะถามพี่หมึกหน่อยว่าอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการเผามีอะไรบ้างคะ
อุปกรณ์ที่เราจะเผาผลไม้ก็ต้องมีนี่ด้วยเนี่ย
ปี๊บ
ปี๊บ
ค่ะ
ผลไม้ปี๊บแล้วก็ ใบตอง
ใบตอง3อย่างแค่นี้
แค่นี้
ง่ายๆ
ง่ายๆ
แล้วขั้นตอนในการเผามีอะไรบ้างคะ
จุดไฟสิจุดไฟสิจุดไฟสิ
โอเคค่ะจุดไฟแบบนี้ก็ได้เหรอพี่หมึก
ก็เผามันต้องจุด
ก็แบบเราต้อง ห่อไหมเราต้อง
ไม่ต้อง
ใส่อะไรยังไงอย่างนี้ไง
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
แค่นี้ง่ายๆแล้วเวลาเราเผาเราต้องเผากี่ชั่วโมงเสร็จปุ๊บเอาไปใช้ได้เลยไหมหรือว่าต้องอะไรยังไงไหมคะ
ง่ายๆ เผาก็เผาไปประมาณ8 ชั่วโมง
ฮะ
8 ชั่วโมง
เผาทิ้งไว้8ชั่วโมง
เผาในความร้อนเขาจะต้องค่อยๆเพิ่มขึ้น
แล้วอย่างนี้เราต้องเฝ้าตลอด8ชั่วโมงไหมคะ
ไม่ต้องใส่ฟืนให้พอดีแล้วทำครั้งเดียว
เราก็อยากไปไหนก็ไป
เอาไปไหนก็ไป
ไปเดินห้างก็ได้
ไปเลยแล้วกลับมาใหม่
เดี๋ยวก็กลับมา แล้วเอาออกมาปุ๊บนี่คือหนูสามารถไปใช้ได้เลยไหมคะ
ใช้ได้เลย
โอ้โห รวดเร็วทันใจมากๆเลยนะครับเนี่ย ว่าแล้วก็อยากรู้ว่ามีขั้นตอนทำยังไง ปะไปดูกันต่อเลยครับ
มาค่ะ
ได้เลย
step แรกเลยค่ะ
แล้วก็เราเอาผลไม้ที่เราได้เราไปเก็บลูกอะไรมาเราก็ใส่วันนี้มีอะไรมั่งเราก็ใส่ลงไปนะเอาลูกใหญ่ใส่ก่อน
ลูกใหญ่ใส่ก่อน
ลูกที่ประมาณใหญ่ๆเนี่ยใส่ก่อน
อันนี้ใหญ่
ลูกใหญ่ใส่ก่อนเพราะว่าลูกใหญ่ต้องใช้เวลาการเผาไหม้นาน ความร้อนมันจะมาจากด้านล่างถ้าเอาลูกเล็กไปไว้ข้างล่าง
อ๋อ ก็ไหม้ก่อน
มันก็เป็นขี้เถ้าหมดเลย
แค่นี้เลย
แค่นี้เลยแล้วก็ปิดฝา
ปิดฝา
จบละ ยกเข้าเตา
หนูต้องไปอัญเชิญพระมาเลยไหมคะ
โอ้นี่มนต์เจ้าวาดเลยค่ะ
อันนี้หมดเลยนะ
ได้
วัดอยู่ใกล้ๆเลยค่ะ
ได้
<laughs> ไม่ยอมกันเลยนะครับสองคนเนี่ยไม่ต้องถึงขั้นนิมนต์พระกันมาหรอกครับมารอกันอีกแป๊บหนึ่งแล้วมาดูกันว่าออกมาแล้วจะเป็นยังไง
โอ้โห คุณผู้ชมแบบนี้ค่ะที่เป็นถ่านผลไม้ที่เผาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือทุเรียนนั่นเองยังเห็นว่าพวกหนามนะคะยังอยู่ครบเลยทีเดียวแล้วก็ก้านนะคะยังอยู่แบบนี้ด้วยที่สำคัญไม่ได้ติดมือเป็นสีดำๆแบบที่เราเคยเห็นนั่นเองแล้วก็มีข้างในอีกเต็มเลยค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราช่วยพี่หมึกเอาออกมาก่อนนะคะ
โอ้โห สมชื่อถ่านผลไม้จริงๆเลยนะครับเนี่ยเข้าไปแบบไหนก็ออกมาแบบนั้นเลย ยังลักษณะรูปร่างเหมือนเดิมเป๊ะสวยงามไปอีกแบบเหมือนกันนะครับเนี่ยโอ้โห
คุณผู้ชมคะแล้วเราก็ได้ถ่านผลไม้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพี่หมึกคะอย่างนี้เนี่ยถ่านผลไม้ของเรากับถ่านหุงต้มตามท้องตลาดมันมีประสิทธิภาพต่างกันไหมคะของเราจุดได้นานเท่าเขาไหม
อุ้ยพอมาเป็นถ่านผลไม้แล้วคุณจะไปจุดไฟทำไม
เอาไม่ต้องจุดเหรอคะ
เสียของหมด
อ้าวถึงกับงงกันเลยนะครับถ่านถ้าไม่เอาไปจุดไฟจะเอาไปทำอะไรกันล่ะครับพี่หมึก
จะเอาไปใส่ตู้เย็นใส่รถใส่ห้องน้ำห้องนอนมันจะกลายเป็นถ่านดับกลิ่น
อ๋อ
อ๋อเอาไว้ดับกลิ่นนี่เองนอกจากจะมีประโยชน์แล้วยังสวยงามเหมาะกับการประดับตกแต่งไปในตัวอีกด้วยนะครับเนี่ย
คุณผู้ชมคนไหนนะคะสนใจก็ลองมาดูกันได้นะคะพี่หมึกคะอย่างนี้เดี๋ยวฝากอะไรให้คุณผู้ชมของเราหน่อยค่ะ
อ๋อถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็อยากจะมาศึกษาเรียนรู้นะคะก็มาได้ที่ชุมชนบ้านบางพลับนะคะ อำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงครามนะคะ สามารถที่จะมาเรียนรู้ มาดูว่าเขาทำยังไงได้มาได้นะคะก็ยินดีที่จะสอน
คุณผู้ชมคนไหนสนใจนะคะก็แวะมาได้ค่ะที่จังหวัดสมุทรสงครามนั่นเอง
ขอปรบมือให้เลยนะฮะต้องชื่นชมจากใจว่าสุดยอดไอเดียจริงๆดูสิของเหลือใช้อะเอามาทำให้เกิดประโยชน์ที่สำคัญนะครับเป็นการเพิ่มมูลค่าให้มีราคาอีกด้วย คุณผู้ชมท่านใดอยากจะลองทำตามได้เลยนะครับแต่ว่าศึกษาให้ดีซะก่อนไม่ใช่ว่าเจออะไรก็หยิบมาเผาไม่เอานะเห็นอะไรเก่าปุ๊บหยิบมาเผาไม่เอาบางคนเบื่ออ่ะ เก่าเอามาเผาไม่เอาอ่ะเก่าเอามาเผาไม่เอาบ้าแล้วอันนั้นคุกตารางนะจ๊ะจะบอกให้พักสักครู่ดีกว่าฮะช่วงหน้าผมยังมีเรื่องราวดีๆมาฝากอีกเช่นเคยนะครับกับเรื่องแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ
เริ่มแรกเลยนะครับก็ต้องมาจาก สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับที่ทรงเล็งเห็นว่ามันมีปลาชนิดไหนที่จะสามารถนำมาเลี้ยงบนดอยได้ ซึ่งมันเป็นน้ำเย็นทรงมองการไกลมาก แล้วก็ยังสามารถสร้างรายได้ให้กับประชาชนบนดอย